ก็ลงอีก เอาหนึ่ง สอง สาม ขึ้นมา เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เห็นครูไปเห็น
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน อ้าว เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอสมาธิก่อนค่ะ นักเรียนนะคะ